กิจกรรม Air Cadet Knowledge Competition จุดประกายความรู้สู่สุภาพบุรุษทัพฟ้า เป็นกิจกรรมที่เป็นตัวชี้วัดความรู้ความเข้าใจของนักเรียนใหม่ หลังจากได้รับการปลูกฝังจิตวิญญาณ หลักคิดทหารอากาศ และอบรมความรู้พื้นฐานทหารอากาศ ทั้งจากการบรรยายโดยผู้บังคับบัญชาโรงเรียนนายเรืออากาศ และนักเรียนนายเรืออากาศรุ่นพี่ที่มีความรู้ความสามารถ กิจกรรมนี้เปรียบเสมือนเวทีแรกที่ให้พวกเขาได้แสดงออกทั้งทักษะการวางแผน การทำงานเป็นทีม ความสามารถในการสื่อสารจากความรู้ และความเข้าใจของพวกเขาให้ผู้บังคับบัญชา ตลอดจนนักเรียนนายเรืออากาศรุ่นพี่ทุกชั้นปี ได้รับทราบถึงความพยายามในการพัฒนาตนเองของพวกเขาสำหรับการเข้าสู่การเป็นสุภาพบุรุษทัพฟ้า ที่มีความเฉลียวฉลาดเท่าทันโลก และมีกระบวนการคิดอย่างรอบคอบ ช่วงที่ 1 ของกิจกรรม นักเรียนใหม่จะต้องวางแผนจัดตัวแทนหมวดของตน ขึ้นตอบคำถามภายในเวลาที่กำหนดจากชุดคำถามกว่า 50 ข้อ โดยมีทั้งระดับง่าย ปานกลาง และยาก ซึ่งจะมีผลต่อคะแนนของข้อนั้นๆ ในช่วงที่ 2 ของกิจกรรม นักเรียนใหม่จะต้องส่งตัวแทนขึ้นบรรยายความเข้าใจพื้นฐาน ที่จะต้องใช้ในการทำงานในกองทัพอากาศของพวกเขา 4 หัวข้อประกอบด้วย ค่านิยมหลักของกองทัพอากาศอันเป็นหลักคิดที่สำคัญที่กำลังพลกองทัพอากาศทุกคนต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ กระบวนการคิด OODA Loop ของจอห์น บอยซึ่งเป็นหลักคิดของการใช้กำลังทางอากาศที่เป็นมาตรฐานสากล การปฏิบัติการโดยใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลาง Network Centric Operation ซึ่งเป็นรูปแบบการปฏิบัติงานของกองทัพอากาศ ซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้ OODA Loop ของเราหมุนได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้นในโลกแห่งยุคเทคโนโลยี และคุณลักษณะของกำลังทางอากาศ ซึ่งจะทำให้พวกเขาเข้าใจการทำงานและความเหมาะสมในการตัดสินใจในการใช้กำลังทางอากาศของกองทัพอากาศยิ่งขึ้น โดยมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงของโรงเรียนนายเรืออากาศเป็นคณะกรรมการให้คะแนน และให้เกรดความรู้เพิ่มเติมแก่นักเรียนใหม่ ช่วงที่ 3 ของกิจกรรม จะเป็นช่วงที่สมาชิกของทีมแต่ละทีม จะได้แสดงศักยภาพเพื่อช่วงชิงคะแนนให้แก่ทีมของตน ในการสุ่มถามคำถามโดยพิธีกร ทั้ง 3 ช่วงการแข่งขันนั้น นักเรียนใหม่จะต้องแข่งขันและวิเคราะห์ วางแผนการช่วงชิงคะแนนกันอย่างชาญฉลาด เพื่อชัยชนะและรางวัลแก่ทีมของตน แต่ยิ่งไปกว่านั้นคือ นักเรียนใหม่ทั้งรุ่นจะยังคงต้องร่วมมือกันทำคะแนนในภาพรวมให้เกินกว่ามาตรฐานที่ถูกกำหนดขึ้น เพื่อแสดงถึงชัยชนะของรุ่นอีกด้วย
ครับจากการที่ผมได้เข้าร่วมกิจกรรม Knowledge Competition ในครั้งนี้ ผมรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีครับ เพราะเป็นกิจกรรมที่ทำให้นักเรียนนายเรืออากาศได้มีโอกาสแสดงออกถึงความรู้ความสามารถที่ตนเองมี อีกทั้งยังเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนนายเรืออากาศทุกคนมีความใฝ่รู้หมั่นหาความรู้ใส่ตนเอง เพื่อที่จะพัฒนาตนเอง ให้เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถในการทำงานรับราชการในกองทัพอากาศต่อไปครับ
ครับก็จะมาพูดถึงความรู้สึกของผู้ชมครับแล้วก็ สิ่งที่เห็นในการเปลี่ยนแปลงครับของรุ่นของผมครับอย่างแรกครับความเปลี่ยนแปลงที่ผมเห็นได้อย่างชัดเจนคือ เพื่อนครับได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ สิ่งที่ผมเห็นคือในเวลาว่างครับเพื่อนก็จะนำ ข้อมูลที่ตัวเองจดไว้เกี่ยวกับความรู้ครับมานั่งอ่านมานั่งทบทวนกัน บางคนอาจจะนั่งจับกลุ่มกันติว หรือว่าเน้นย้ำสิ่งที่มันจำได้ยากครับ เห็นว่าเพื่อนได้ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ครับ แล้วก็ในฐานะ ผู้ชม Knowledge Competition ครับ อย่างตัวผมครับก็จะไม่สามารถจำ ข้อมูลได้ทุกอย่างครับ แต่ว่าพอได้เข้ามา รับชมในงานครับ ก็จะได้เห็นโจทย์ที่ตัวเองไม่สามารถตอบได้ครับ เป็นเหมือนการทบทวนความรู้ของตัวเองครับ ครับ แล้วสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนมากที่สุดคือ เพื่อนๆครับต่างมีความพยายามในการชนะ Knowledge Competition ครับ แล้วก็มีความสุขไปกับในงานด้วยครับ
สำหรับกิจกรรม Knowledge Competition ที่ผ่านมา ทำให้นักเรียนในเรืออากาศตระหนักว่าความรู้เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่ใช้ในการพัฒนากองทัพอากาศ และมีนโยบายอีกมากมายที่เป็นประโยชน์ต่อนักเรียนในเรืออากาศ เช่น กิจกรรมฟังบรรยายพิเศษจากท่านเสนาธิการโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช กิจกรรมดูงานกองบิน 4 และกรมช่างอากาศ ล้วนเป็นกิจกรรมที่ทำให้นักเรียนใหม่ตระหนักถึงหน้าที่ความรับผิดชอบที่ตัวเองต้องปฏิบัติหน้าที่ในกองทัพอากาศต่อไป และทำให้นักเรียนในเรืออากาศใหม่ มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตต่อไปครับ
ครับสำหรับกิจกรรมนี้ครับเป็นตัวชี้วัดหนึ่งครับของกระบวนการปรับปรุง กระบวนการฝึกนักเรียนในเรืออากาศตั้งแต่ในห้วงเป็นนักเรียนใหม่ครับ ซึ่งเราตั้งใจจะเสริมสร้างให้น้องๆครับมีความเข้าใจในการเป็นทหารอากาศ และก็มีความ รู้พื้นฐานที่ควรจะรู้ตั้งแต่เข้ามาเป็นนักเรียนใหม่ ซึ่งหลังจากที่กิจกรรมนี้เสร็จสิ้นครับก็จะทำให้เห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าพวกเขาเนี่ยมีความสามารถที่แสดงศักยภาพออกมาได้อย่างโดดเด่นและเกินความคาดหมาย ซึ่งนี่ครับก็ถือเป็น จุดเริ่มต้นที่ดีและเป็นสัญญาณที่ดีครับสำหรับการปรับปรุงหลักสูตรในครั้งนี้ครับ ซึ่งน้องๆจะสามารถนำไปต่อยอดแล้วใช้เพื่อพัฒนาตนเองต่อไปในการเป็นนักเรียนในเรืออากาศที่ดีต่อไปได้ครับ
ก้าวเล็กๆ ที่มั่นคง จะทำให้พวกเขาพร้อมเรียนรู้ต่อยอดเป็นนายทหารหลัก ที่มีองค์ความรู้และความชำนาญสำหรับความท้าทายของโลกยุคใหม่ และการพัฒนากองทัพอากาศต่อไป